นะ ธเนศเหรอครับ เดี๋ยวหาให้นะครับ นี่ไงธเนศ ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ไง ขอขอบคุณเพจ Facebook ผมธเนศเพ็งสุขนะผมนะครับ หรือว่าสสปูอัดนะผมนะครับ มาจากพรรคประชาชนนะครับ รับใช้ประชาชนดูแลทุกคนทั่วถึงเท่าเทียมนะฮะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตลาดพร้าวผมบึงกลุ่มพรรคประชาชน กรรมาธิการทหารสภาผู้แทนราษฎร วปอ บอ ครับผมนะครับ วปอจุดและบอจุดสองนะครับ นี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เออ อันนี้ผมไม่รู้ ให้ผมดู ผมประกาศตามหารัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการ ประกาศตามหารัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีช่วย เอ่อ คอหอผมนะครับ สำนักงานโฆษก ไอ้สำนักงานโฆษกกระทรวงกลาโหมทำไมวันนี้เงียบจัง นะครับ นี่มาแล้วนะครับ นี่นี่นี่ ถ้าจะถามหาหลักฐานก็พอจะมีอยู่นะ ยังไงต้องฝากรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงพรรคกล้าธรรม พรรคกล้าธรรม ช่วยแถลงผล ชิ้นแรกขอเสิร์ฟเป็นออเดิร์ฟจาก จากผลการตรวจจากผลไอจากผลการสอบสวนของกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ที่พบว่าสมาคมกีฬา คนตาบอดแห่งประเทศไทยจำหน่ายสลาก กินแบ่งรัฐบาล ให้กับบุคคลอื่นที่ไม่ใช่สมาชิก ซึ่งถือว่าไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของสมาคม และเป็นการฝ่าฝืนพระราชบัญญัติการกีฬาแห่งประเทศไทยอย่างอย่างอย่างชัดแจ้ง เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับ กล้าทำหน่อย ผมขอเรียกร้องให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ออกมาชี้แจงให้ประชาชนรับรู้และดำเนินและลำและ และดำเนินการลงโทษผู้ที่เกี่ยวข้องให้ถึงที่สุด เพราะความเห็นใจของประชาชน ไม่ควรถูกใช้เป็นเครื่องมือหากินของใครอีกต่อไปนะครับ อันนี้เนี่ยไม่ทำนะเนี่ย ให้ผมทำไหม อัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่เขตลาดพร้าวบึงกุ่ม ขณะนี้เจ้าขณะนี้หลายจุดในพื้นที่มีน้ำท่วมขังสูง เจ้าหน้าที่จากทั้งสองเขตกำลังเร่งดำเนินการระบายน้ำอย่างต่อเนื่องและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เบื้องต้นได้รับรายงานจากเขตลาดพร้าวว่าเครื่องสูบน้ำทุกจุดทำงานเต็มกำลังครับผม คืนนี้ผมสกจุดณพรรคเพ็งสุขและณพรรคเพ็งสุขเขตลาดพร้าวและทีมงานจะสแตนบายร่วมกับเจ้าหน้าที่เขตเพื่อเฝ้าติดตามสถานการณ์จนกว่าน้ำลดระดับ เพื่อเฝ้า <coughs> สแตนบายร่วมกับเจ้าหน้าที่เขตเพื่อเฝ้าติดตามสถานการณ์จนกว่าน้ำ ลดระดับเข้าสู่สภาวะปกติหากพี่น้องมีเรื่องด่วนหรือเหตุฉุกเฉินโทรหาผมได้ตลอดนะครับผมนะครับ โอ้ อ่ะอันนี้เรียกอีกแล้วเนี่ย มาอีกแล้วเนี่ย ถึงท่านรัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมผมอยากให้ท่านช่วยตอบเรื่องนี้เร็ว เหมือนเรื่องอื่นบ้างเรื่องอื่นเรื่องอื่นล่ะตอบเร็วตอบเก่งตอบวันต่อวันถ้าตอบเองไม่ได้ก็ให้ส่งลูกน้องตอบพอเรื่องหวยทหารผ่านศึกเรื่องความโปร่งใส ในการบริหารเรื่องความโปร่งใสในการบริหารสวัสดิการท่านเงียบเหมือนมือถือหายเหมือนท่านไม่รับรู้อะไรผอ.จุดอพส ก็เตรียมทหารรุ่นเดียวกับท่านรัฐมนตรีช่วยอ้าว จะรู้เหรอ นี่ผมมาด้วยไม นี่ผมมาด้วยไมตรีจิตผมอยากชวนทั้ง นี่ผมมาด้วยไมตรีจิตผมอยากชวนทั้งสองท่านมาร่วมกันแก้ไขปัญหาองค์กรสถานสงเคราะห์ <coughs> แก้ไขปัญหา ขององค์กร การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกอย่างจริงใจจริงจังผมเชื่อมั่นว่าทั้งผมท่านและพี่น้องทหารจำนวนมากล้วนรับรู้และตระหนักถึงปัญหาความไม่โปร่งใสที่เกิดขึ้นในองค์กรนี้โดยเฉพาะในเรื่องโควต้าสบะ โดยเฉพาะในเรื่องโควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาลกิจการการรักษาความปลอดภัยรปภ.กิจการโรงงานในอารักษ์ สิทธิและสวัสดิการของของผู้ผ่านศึกครับผมนะครับ ทุกวันนี้สถานการณ์การรบของชาติเราดีขึ้นแล้ว แม้ยังไม่เป็นสถานการณ์สีเขียว แต่สถานการณ์ของผู้ผ่านศึกตอนนี้กำลังเป็นสีแดงแล้วครับท่าน ผู้ที่เคยเสียสละเลือดเนื้อเพื่อแผ่นดินกลับยังไม่ได้รับการปรับปรุงดูแล ที่ดีขึ้นเลย ครับสิ่งที่ดีขึ้นและเห็นชัดก็จะมีแต่รายได้ของกลุ่มทุนเทาที่ยังคงกัดกินผลประโยชน์จากโควต้าสลากอย่างต่อเนื่องบางกลุ่มถึงขั้นแอบอ้างชื่อรัฐมนตรีว่าต้องนำโควต้าไปดูแลท่าน ผมไม่เชื่อครับท่านไม่ใช่คนแบบนั้นแน่แน่ๆใช่ไหมครับดังนั้น ผมอยากชวนท่านแสดงความจริงใจในการร่วมกัน เกิดเปิดปัญหาเปิดปัญหาแก้ไขปัญหาและคืนความโปร่งใสให้กับอพสครับผมนะครับและอย่า และอย่าบอกให้และอย่าบอกไม่รู้เรื่องนะท่านเดี๋ยวผมกำลังเร่งจัดทำหนังสือท่าน เพื่อขอเข้าพบพูดคุยและหารือแนวทางแก้ไขปัญหาเหล่านี้อย่างเป็นระบบ และ และแม้ว่าองค์กร และแม้ว่าองค์กรสงเคราะห์ทหารผ่านศึก จะเป็นหน่วยงานพิเศษที่ไม่อยู่ในกำกับดูแลทางตรง แต่ตำแหน่งผู้อำนวยการอพส ก็ล้วนผ่านการตัดสินใจจากข้ารัฐมนตรีทั้งสอง ดังนั้น ท่านจะหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบนี้ไม่ได้ครับ ถึงแม้ ถึงแม้ ถึงเวลาที่เราต้องคืน ถึงเวลาต้อง ถึงเวลาที่ ถึงเวลาที่เราต้องคืนศักดิ์ศรีให้ผู้ผ่านศึกและฟื้นความศรัทธาในองค์กรให้ประโยชน์สูงสุด เป็นของผู้เสียสละทุกคนหาใช่ผู้อื่นใดๆ ลุยๆ กล้าหน่อยท่าน อย่ายอแบบนี้ สำนักโฆษกกระทรวงกลาโหมทำงานหน่อยนะครับ เออ เนี่ยผมทำคลิปให้ เนี่ยข้อมูลเยอะมาก เปลี่ยนชีวิตด้วยกีฬา เห็นสโลแกนนี้แล้วก็อดถามไม่ได้ว่า ชีวิตที่เปลี่ยนนี่มันชีวิตใครกันแน่ครับ ชีวิตของกรรมการสมาคมที่โอนเงินหากันเดือนละหลายล้าน หรือชีวิตของผู้พิการที่ควรได้รับโอกาสจากสลากกินแบ่งรัฐบาลตามวัตถุประสงค์ของโควต้า วันนี้ผมได้ให้สัมภาษณ์กับพี่น้องสื่อมวลชนหลายสำนัก ซึ่งตั้งคำถามข้อเท็จจริงในเอกสารของกรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ ที่ระบุว่าสมาคมกีฬาคนตาบอดแห่งประเทศไทย มีการบริหารจัดการสลากกินแบ่งรัฐบาลผิดวัตถุประสงค์ ผลการสืบสวนระบุชัดว่าสมาคมมีการจำหน่ายสลากให้กับบุคคลอื่นที่ไม่ใช่สมาชิกของสมาคม ซึ่งถือว่าผิดระเบียบและไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของสมาคม ผมขอยืนยันว่านี่คือเรื่องจริงและขอเปิดเผยเอกสารบันทึกการให้ถ้อยคำของผู้บริหารสมาคมประกอบไว้ด้วย แต่แต่แทนที่สมาคมจะยอมรับความผิดและแก้ไขปัญหาให้ถูกต้อง โดยนำโควต้ากลับมาให้นักกีฬาผู้พิการทางสายตา ที่ควรได้รับอย่างแท้จริงนะครับ <coughs> กลับเลือกวิธี <coughs> อันนี้ เอฟ ซี ดึงให้เนาะนะฮะ โอ้ นี่ใช่ไหมเนี่ย อันนี้ผมดึงให้เนาะ เอฟ ซี น่าจะดึงได้เนาะ อืม ผลการสืบสวนระบุชัดว่าสมาคมมีการจำหน่ายสลากให้กับบุคคลอื่นที่ไม่ใช่สมาชิกของสมาคม ซึ่งถือว่าผิดระเบียบและไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของสมาคม ผมขอยืนยันว่านี่คือเรื่องจริงและขอเปิดเผยเอกสารบันทึกการให้ถ้อยคำของผู้บริหารสมาคมประกอบไว้ด้วย แต่แทนที่สมาคมจะยอมรับความผิดและแก้ไขปัญหาให้ถูกต้องโดยนำโควต้ากลับมาให้นักกีฬาผู้พิการทางสายตาที่ควรได้รับอย่างแท้จริง กลับเลือกวิธีแก้ปัญหาแบบย้อนแย้งด้วยการนำบุคคลที่เดิมที่ ดี เอส ไอ ชี้ว่าไม่ใช่สมา กับเลือกวิธีแก้ <coughs> กับเลือกวิธีแก้ปัญหาแบบย้อนแย้งด้วยการนำบุคคลที่เดิมที่ ดี เอส ไอ ชี้ว่าไม่ใช่สมาชิกสมาคม และไม่ได้รับและไม่ได้พิการทางสายตาเข้ามารับสมัครเป็นสมาชิกใหม่เพื่อจำหน่าย เพื่อให้การจำหน่ายสลากกลับมาถูกวัตถุประสงค์ นี่หรือครับ คือการแก้ปัญหาวันนี้ผมขอเรียกร้องให้สมาคมออกมาเปิดเผยข้อเท็จจริงทั้งหมด เกี่ยวกับการบริหารจัดการโควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาลรวมถึงเงื่อนไขและหลักเกณฑ์ของผู้ที่จะได้ เงื่อนไขและหลักเกณฑ์ของผู้ที่จะได้ รับสิทธินี้ต่อสาธารณะอย่างโปร่งใสและขออ้อนวอนให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเร่งตรวจสอบดำเนินการกล้าทำกล้าฟันให้เป็นเยี่ยงอย่าง เพราะเราไม่ควรปล่อยให้ใครหามา เพราะเราไม่ควรปล่อยให้ใครมาหากินบนความทุกข์ ความทุกข์ร้อนของผู้พิการอีกต่อไปครับอาจารย์ เยอะนะ แต่ผมไม่ดึงเฉยๆ นะครับ